แตกต่างกันค่ะ
โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะทุกคนนะก็อยู่กับผมเจบอยทีวีกับเกมมาเข้าชีวิตรอดนะได้ยินเสียงผมพอทุกคน ก็นะ จาก part ที่แล้วนะทุกคนนะเราได้ไป Nether นะทุกคนนะคลิปนี้เราจะไม่ลง Nether
แต่ละคนนะคะ
คลิปนี้เราจะมาขยายบ้านนะทุกคนนะซึ่งเราเลยจะสร้างบ้านหลังใหม่
นักมวยส่วนป้าป๋าก็
เป็นแบบบ้านที่ดู perfect กว่าเดิมอันนั้นก็เป็นแบบ อะไรโลเก็บ
บทแล้วเซ็กซี่
เป็นเหมือนแบบเป็นบ้านเริ่มต้นอะไรเงี้ยเออ
ที่ดีครั้งนะคะเพราะว่า
ซึ่งแน่นอนว่าสองคลิปที่เราจะลงวันนี้ก็ อันนะก็เหมือนที่เราบอกกันในเออ โปเกมอนที่ผมอัดไปเมื่อเช้า ผมอัดอันนี้เสร็จผมก็จะอัดอีกอ่าอันคลิปมาครับอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าต้องรีบทุกคนพรุ่งนี้วันอาทิตย์อืมไม่ได้ลงแน่ แม้มีทุกคนบอกว่าแอปที่ผมใช้อัดมันสามารถกด มันสามารถไลฟ์หรือว่าถ่ายทอดสดได้ด้วยนะทุกคนนะ มันได้เหรอวะ แต่ผมมันแบบมันไลฟ์ได้ live stream อะไรเงี้ยเออ พอมีคนเขาก็ทักมาอย่างเงี้ย
โทรมาก่อนแล้ว
ใช่เราเก็บของกันดีกว่า ของที่ผมฟาร์มจาก part ที่แล้วนะ
มาจังนะ
อืม
อยากคุยด้วย
ว่าจะ วันนี้ผมจะกลับบ้านนะมันนานมาก คือผมอยากสร้างบ้านนะเป็นบ้าน
เขาติดต่องานเขาว่าคุณแม่เป็นคนดูแลคิว
บ้านแบบหลังเล็กๆอะต้องการหลังเล็กๆว่ะ
ทีแรกมีผู้ใหญ่คนนึงบอกว่า
หลังเล็กของผมคือต้องการนู่นด้วย
น้ำหวานก็บอกว่าโอเคดึกเท่าไหร่ก็ต้องต้องเปิด
เขาเรียกไง
พอเราเปิดไป
ไอ้ดินนั่นแหละไอ้
วันนี้ขอโทษ
นี่ไงนี่ไง
แบบไม่อาบใส่กางเกงสีอะไร อยากนอนด้วย อืม
ไอ้นี่มันคล้ายๆเนี่ย ใช่ปะใช่ เครปะ ใช่เครเคร ผมต้องการเครนะครับสร้างบ้านนะทุกคนนะ
โดนดูถูก
ทุกคนถามว่าเอ๊ะพี่จะสร้างบ้านยังไงเนาะ
น้ำหวานยังไม่ได้เข้าวง
ถ้าใครอยากสร้างตามก็สร้างได้ทุกคนนะ
ค่ะ
เออ เออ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 
ค่ะ
เออ โอ้ว่ายน้ำแล้วกูไม่ว่าว่า
เอ่อตั้งแต่เราเราเรามีความรู้สึกว่าอยากเห็นพ่อแม่เรา
เออ
เราก็เลยใฝ่ฝันอยากเป็นนัก
มันต้องใช้เครหรือเราว่าทุกคนจำไม่ได้
แล้วหลังจากนั้นมาเราก็เข้าวง
ไม่รู้ผมสะกดชื่อมันถูกนะเพราะผมไม่ได้ใช้นานแล้วมันเป็นบล็อก
ไม่สวย ไม่สวย
เขาเรียกไง
พอเราโดนดู
ไม่ใช่กรวดไม่ใช่ทราย
เธอจะไปได้รอดเหรอ
ลิงโครนบอกว่าจำไม่ได้
จะไปเป็นนักร้องเขาได้ไง
ต้องการบล็อกบล็อก
เขาไม่รักเธอหรอก
เลื่อนหา
มันเป็นความรู้สึกที่หนูเจ็บมาก เจ็บหนูก็ทะเยอทะยานในความรู้สึกหนูอยากทำอะไรให้
ต้องทำจากอันอ๋อนี่มันต้องใช้โคลน
นักร้องเนาะทำไมอ่ะ เราไม่สวยเรา ก็ฝึกฝนได้ เรามีความมุมานะที่ดีเราน่าจะไปได้ดีกว่านี้ก็ยังพูดว่าเราอีก
เขาบอกว่า
ว่าทำไมดูถูกน้ำใจปั้นลูกก็เหมือนกัน หลักก่อนร้องคนเรา
แล้วอันนั้นมันทำจากอะไรอ่ะ
เขาดูถูกเราเยอะมากจนหนูแบบ
ไอ้ดอกไม้สีนั่น
ร้องไห้นะ
นี่ใช่ไหม
ทำยังไงเสียงฉันถึงจะดี
ใช้สีจลาพิษแล้วก็
ที่หนึ่ง แล้วหนูก็ไม่ละความพยายามหนูจะร้องเพลงของ คุณพุ่มพวงร้องคุณสุนารี
fuck you
ร้องจนหนูประกวดหนูได้ที่หนึ่ง
มันใช้ทรายนะทรายสี่
หนูไม่เคยร้องเลย หลังจากนั้นมา
สอง
ก็โดนเขาว่าอีก
สี่แล้วก็กรวดสี่
ใช่ ยี่สิบปีที่แล้ว
หนึ่ง
สวยดังมาดังเป็นเตาถ่านเนี่ยเราก็นั่ง
สอง
ฉันจะ
สาม
ทำให้ได้ในคำพูดของเขาเขา
มันแหลกนะทุกคนผมเลยต้องเล่นช้าๆหน่อย
ฉันจะทำ ทำให้ได้ถึงสักวันหนึ่ง
แล้วมันก็ต้องการสีด้วย
ขึ้นยืนบนเวทีที่สวยๆที่ฉันใฝ่ฝันไว้ค่ะ
โอ้เราจะเอาสีจากไหนโอ้
เพราะมีน้องค่ะ
That's clear clear
เป็นลูกคนโตคนแรกเสร็จแล้วหลังจากนั้นมาน้องกระแต
รู้สึกว่าบล็อกเคลียร์นะจะอันนี้ใช่ไหม
น้องอายุ ยี่สิบปีค่ะหลังจากนั้นก็มีกระต่ายมาอีก
เออแล้วเสียนทำจากไหน
หนูก็ตั้งประเด็นไว้ในใจว่า
ดำกับขาว
ฉันจะปั้นลูกให้ฉันเป็นราชินีลูกทุ่งและเป็นนักร้องที่ดังที่สุดในประเทศไทยไม่มีคน
พ่อมึง ดำมาหาจากหมึกได้
ได้ เป็นอย่างนี้
แต่ขาวเนี่ยหายากชีพ สีขาวเป็นสีเดียวเลยที่ผมหายากมากเลย
ตั้งปณิธานใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยี่สิบกว่า
เราต้องไปหาหมึกอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยไปขี่เครื่องบินไป
เราหยุดเราหยุดตัวเราก่อนเลยเราหยุดตัวเราก่อนพอหยุดตัวเราปุ๊บเรามาดูลูกเราเรียนสองคนสามารถนะ
ใช่ขี่เครื่องบินกันดีกว่า เดี๋ยวสักคลิปหนึ่งผมต้องทำทางขึ้นไปข้างบนนั่นแหละเพราะมันขึ้นยากมาก
หนูก็ปั้นลูก
วับ
ทั้งเป็นนักมวยทั้งเป็น ให้ประสบความสำเร็จแล้วหนูมีความสุขมาก
เอาจริงเลย ฟิว
แล้วก็ยังมีลูกผู้ชายอีกคน
เดอะซัน
ก็ได้ปั้นกับเขาประสบความสำเร็จด้วยใช่ค่ะ
ผมคือระบล็อก ปุ๊บ
ค่ะ
การขึ้นข้างบนนี้เราต้องใช้สเต็ปปากกัวนะคุณนะ
ยี่สิบกว่าปี
อือ อือ ปั๊บปั๊บชุบปั๊บ
ใช่ค่ะ
ชุบเออ
มีพลังอยู่ ยังมีพลังยังมีไฟอยู่ตลอด
what ชุบเออ ทีนี้ก็คือสะดวกละ เออ
แรกของโลก
เราอาจจะเสียเวลาเพราะการไอ้นี่ก็ได้นะอะไร
ของ
ปะกัวเนี่ย ชุบปั๊บภูเขาลูกนี้ป่าวะ
หน้ากาก
คุยกูลืมเอาหนังสือมา
ตกแต่งลงตัวทุกสไตล์
สวยเช็ดเลยทุกคน
งานด้วยเสียงผ่าน ไวไฟ พร้อมจะเข้ากับเทคโนโลยีเย็นสบาย
ผมก็เปลี่ยนมุมมองบ้างนะทุกคนนะ
Carrier Color
มันต้องเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองบุคคลที่สอง
อยากธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
อ๋อ โอ้ โอ้แหลกแหลก โอ้เครื่องบินแหลกเครื่องบินติด เครื่องบินติดทำไมนะอ้อติดอยู่ข้างมาช่างมัน แป๊บนึงไปเอาหนังสือเลย
ทั้งร้อน ทั้งกลิ่น ต้องฟาดทั้งคู่ ใหม่
แบบนี้ผมข้ามหนังสือมาปะวะ
ด้วย Wonder Cool ศูนย์จุดหนึ่ง ฟาดกลิ่น
เฮ้ยหนังสือหายเหรอ
ไม่อับชื้น
เอ้ากูมีหมึกอยู่นี่หว่าอ้าว วอสเราไปหาสีขาวแล้วทุกคน เราไปฟาร์มหมึกด้วยเพราะว่าแค่นี้น่าจะไม่พอ มันใช้เยอะ
ฉันมีคาสโนวาตัวพ่อ คนนี้เนี่ยเด็ดมากเลย
บินสิบินบิน บิน โอ้ เฮ้อ โอ้ยทำไมมันรู้สึกปักปัก รู้สึกว่าขับเครื่องบินมันจะยากบอลลูซะแล้วทุกคน โอ้แหลกแหลกควบคุมไม่เป็นด้วย ขอตัดไปแล้วทุกคนนะ ผมมาแล้วทุกคน
เหมือนนักร้องเล่นไอดอลเรื่อง
เมื่อกี้ผมไปทำเครื่องบินตายมา
หนูก็
แล้วก็ฟาร์มของในนิดนึง
หนูมีความมั่นใจหนูอยากทำเพลงและสานฝันให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ข้ามไงนะ มันต้องทำสีกับปะใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยเปิดค่ายตัวเองเลย
อู้
บริษัท เค ที Go เดิม
อันนี้จะเอออันนี้อันนี้
ใช่ค่ะ
เก็บสีขาวอะ
เบอร์หนึ่งค่ะ
ผมจำได้วิธีสร้างทำให้มันเป็นคลีแข็งก็ทำใช่ปะ
ค่ะ
ใช่ด้วย
อ่าหนูใช้เงินเป็นหลักเองเลยค่ะ
แต่ก็ขุดได้เลย
ลูกก็จะ support ในเรื่องการดูแลเรื่องเงินด้วย
เดี๋ยวขอไปหาที่ทำก่อน
ของหนูนี่ทุบกระปุกนะคะคุณนาคะ
ผมคิดว่าเราต้อง ตรงนี้ตรงนี้ ชุบ
ต้องช่วยแม่แล้วนะ
ชุบ ชุบชุบ ชุบ
ใช่ ค่ะ ได้
เราต้อง
อ่าให้อ่า
เราทำแบบจุดส่วนตัวว่ะจริงๆ
มาสอน และน้องกิ๊บก็สอนคุณแม่ด้วย ส่วนกระต่ายก็จะ support เรื่อง
โอเค
ส่วนกระต่ายก็ support
ผมอยากหาที่สร้างนะขอหาแป๊บนึง
หนูถ้าว่า
เอ้ยทุกคนเราตัดตอนเราเคลียร์พื้นที่ไหม ไม่ตัดเดี๋ยวเนี่ยเราจะใช้ตรงนี้ แต่พี่จะสร้างหลังใหญ่ไหมก็ไม่หลังใหญ่ขนาดนั้นนะ
มั่นใจแต่ในความมั่นใจของหนูก็คือ ฝันของตัวเองได้ประสบความสำเร็จเพราะ
ทางขึ้นอยู่นั่นใช่
คุณอาว่าหนูต้องไปได้ ถ้าตัวเองไม่ไม่ประสบความสำเร็จหนูก็สู้ต่อไปเพราะหนูอยาก
เพราะมีคนบอกว่าอยากให้ผมพัฒนาบ้านตัวเอง บ้านผมมัน
ทำตามฝันที่หนูคิดเอาไว้
มันบ้านหลังอ่อนปวกเปียก รู้สึกพื้นที่จะเต็ม
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอ่านที่คลิปนึงก็ไปเคลียร์พื้นที่ก่อน
ค่ะ
แต่เรามีเวลาไหมอู้ จะบอกว่าเรามีเวลาไม่มากตกเลย ทุบแล้วทุบแล้ว ผมจะทำเป็นแบบสองชั้น แล้วก็เป็นห้องใต้ดินอีกหนึ่งนะทุกคนนะ
ค่ะ
ทุบไป
ไม่มีค่ะจริงๆแล้วไม่เคยเพราะว่าอะไร ถ้าเรามีความมั่นใจถ้าสิ่งเรายังไงถ้าเรามีมั่นใจเราก็
ทุบทุบทุบผมขอตัดแป๊บนึงทุกคนรู้สึกว่ามันจะเริ่มแหลกแล้วเสร็จแล้วทุกคนผมใช้พื้นที่แค่นี้เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเนาะ
ขอบพระคุณคุณอามากค่ะ
วิธีลงแบบ เอ็ม วี พี
อืม ด่าค่ะด่า เขาด่าเขาก็ด่าหยาบนะคะ
ขอเก็บสายเราขุดทราย
แต่ หนูก็ไม่ไม่
กลัวป่ะวะ
ไม่สนใจค่ะคุณอา
กลัวในบ้านกลัวในบ้าน
ไม่ไม่เสียใจ
กี่ลึกไฟกว่ากรวด
ค่ะ
ผมจำได้ผมมีกรวดป่ะ มีกรวดจริง
โดนด่าค่ะ
แต่ไม่มีทราย
เขาบอกว่า จะจะร้องเพลงหรือว่าจะขายอะไร
จะไม่มีทราย
เขาพูดอย่างนี้หนูเข้าไปอ่านนะคะ
ผมไม่ได้ใช้ทรายแค่แบบเดียวนะทุกคนนะ
แบบนี้อยู่บ้านเฉยๆก็ได้ไม่ต้องออกมาหรอกไม่ต้องมาใส่ชุดอะไรประมาณเนี้ย หนูก็ปล่อยไป
สโน
<laughs> ปล่อยไปแล้วเขาก็ด่าแบบเจ็บๆในนั้นหนูก็ไม่อยากจะพูดแต่ในความรู้สึกหนูว่า ไปเถอะไม่เป็นไรไม่ได้เถียงอยากด่าด่าไปความมั่นใจของเราเราที่ผ่านมาเขาเคยด่า ด่าทุกสิ่งทุกอย่างก็สอนลูกว่า
เออ เออเนี่ยนี่
เขาก็ด่าไปที่ด่าน่ะ
สีแดงอาจจะใช้
อยาก
ขอคัดตอนตัดขุดทรายขุดดินนะทุกคนคัดแป๊บ
เคยค่ะที่ผ่านมา
มาผมจะลองสร้างไปโคบ้านดูก่อนแล้วทุกคนนะ อย่าได้สบ้านนะ อย่างเงี้ย เราตอนนี้ไม่อยากว่า สร้างกันมา ผมกลับโปรแกรมนี้เพิ่ม แล้วผมเคียงนี้ก่อนเลยแล้วกัน มีคนบอกว่าพี่พี่ทำต้นชาตอนไหน ผมต้องขาดเพชรเพิ่ม เพราะเพชรไม่มีแล้ว อืม เราต้องฟาร์มเพชรใหม่นะทุกคนนะ ตูม ขุดออกไปเลย เออ ตีออก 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 โอเค โอ้ ของเก็บในนี่เลยก็ได้ นอน เออทุกคนผมว่าผมฟาร์มหมดอ่ะ ฟาร์มเสร็จจะจะกลับมาอีกทีนะทุกคนนะไปผมจะฟาร์มเยอะที่สุดเลยโอเคทุกคนนะก็กลับมาแล้วโอ้โห ไปฟาร์มทีนี้ของแบบกระจุยกระจาย ต้นไม้ร่วง โทษใจว่าไปได้ประตูนั่นมาจากไหนไปฟาร์มตั้งนาน เอาบอลลูขี่หาอยู่ มาสร้างต่อ แต่ผมรู้พอกระจกอ่ะ ช่างมัน พอกระจกกระจก เดี๋ยวผมค่อยไปเผากระจกอีกทีนึงเพราะ มันเราต้องติดกระจกด้วย เราทำพื้นบ้านกับนิว ผมคิดว่าไม่พอว่ะ เพราะเออพื้นเราไม่ได้ เพราะพื้นจะทำด้วยแบบ บล็อกสีอื่นอะเออ แล้วผมจะเป็นเรื่องพื้นบ้านไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพื้นบ้านเขาไปทำพันนะ เพราะปัดหน้าตรงเปล่าตัวเองใช้ได้ได้ สี่นาที กูพื้นไปก่อน โอ้ เออ โอเค พอมึง แอปเปิลดับเบิล
อยากจะมีเดทขึ้นมาเลยอ่ะ ก็อยู่ด้วยกันนี่
โอเค โอเค เพิ่งมาจะอยู่กันนะเนี่ย
พี่โน่อะจะทำอาหารให้กินอ่ะเดทแรกทำอะไรให้กินดี
สอง ปุ๊บ กูลงมา วางไปเลย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บเดี๋ยวพวกแบบมันที่กดใจมันก็ร่วงออกไปหมด ตกไป
กินนี่หลังพี่มีใบชะพูวันนี้พี่จะทำอะไรอะจ๊ะ
สามสอง เออเอออ่ะ พ่อตายบอกไม่พอ ช่างมัน ผมไม่จังหวะอะไรวะมันจะได้ไม่เปิดกระจกเยอะ ถ้ากระจกรอบนี้เลยผมก็โอเวอร์ไปนะ ลองดูลองดู โอเค ด้านหลังบ้านเนี่ยผมโป้ยหมดเลยนะ โอ้ผมก็ฟาร์มนี้อยู่ มา อุ้ยตก ปุ๊บ ผมไม่ได้ขุดแถวบ้านนะไปขุดไกลมากเลยทุกคนนะไม่ต้องมาสงสัยทำไมบ้านสวยเหมือนเดิมเลยวะ ของมันก็ฟาร์มเพิ่มแต่ว่า ทุกคนจะเห็นว่าจำนวนมันเท่าเดิมเลย
พี่วาเลนไทน์ในชีวิตพี่ที่ไป
อืม
ผู้หญิงมาแล้วกี่คนน่ะ เออเออแล้วเดทกี่คนนะ เดทมาแล้วกี่คนนะในชีวิต
สีส้มจะแดงเหลืองโอเค ก็จะอยู่ เรามี bone meal ใช่ไหมในบ้านอะไรที่ผมจำได้ ผมฟาร์ม bone meal มาอยู่ ทำไมเราไม่มี bone meal แล้ว เออใช่เราต้องทำเครื่องนู้นด้วย
แบบนี้นี่เล่า
เครื่อง ทำ bone meal ใช่เราต้องทำเครื่องปั๊ม bone meal ด้วย ใช่ป่ะกูไม่มี bone meal เลยสักอันเดียว เราไปเผาดีกว่าเพราะต้องการอาหารมาก เราต้องทำหีบก่อนหีบ
ออกเดทของพี่โน่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งต้องใช้เหล็กเกียร์นะหนึ่งสองสามสี่ห้า ท่อสูงไม่ได้ชานเดียวเลยนะสัตว์ ท่อสูงไม่ใช่เป็นร้อยเลย แล้วเหล็กบ้านกูมันขยะมากเลย ผมเผาได้อยู่ใต้ดินบอกว่าจำได้
พี่อ้าวถ้าทางจะเลือกคู่เดทเป็นอีกล้องซะแล้วนี่
หาที่ทำเครื่องปั๊ม บรูซมิลดีกว่า ตรงนี้ก็ได้ What the โอเคผมจะทำเครื่องปั๊ม bone meal แล้ว แล้วก็ต้องใช้กล่องเพิ่มอีกสองกล่อง เอาไม้ในตัวเนาะ ถ้ามีเหล็กเพิ่มผมว่าจะทำไอ้ท่อส่งอีกสักจุดหนึ่งอะ ไอ้ตรงนี้ผมจะเพิ่มท่อส่งอีกถ้าเกิดมี ของนะนะ แล้วทำไมกูต้องมายืนอะไรตรงเนี้ย แล้วเอาไปเอาของมาทำโบมิวกัน มันนี่ทำไม่ได้ช่วยจำได้มันทำไม่ได้ อ้อยเหรอเฮ้ยเมล็ดข้าวทำได้ กิ่งไม้
จีบไปเรื่อยเที่ยวอาบอบนวด
เราเก็บเบอร์รี่ไว้เลยเนาะโอ้ อะไรทำได้วะ เอาไปย่อยแค่นี้ก่อนดีกว่า เพราะอ้อยยังใช้อยู่ เฮ้ยไม่ใช่ทำกล่องดิทำเออ โอ้ยกูลืมไปเลย มันไม่ได้ใช้ไอ้กล่อง มันใช้เอิม
ฉันจะแก้คำสาปให้คุณไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน
ถือว่าเอากล่องมาเพิ่มบ้านแล้วกันนะ มันต้องทำไอ้ มันทำไงนะวะ
ใครคือมัทธิราตัวจริง
สลับปะ เหลือสองสแลบเพิ่มปุ๊บได้แล้ว สแลบมาเพิ่ม โอเค ชึบ ชึบ สงสัยแล้วโบมิลมันจะไปอยู่ตรงไหนวะ คุณลืมเลยว่าต้องไปท่อส่งนี้ด้วยเนี่ยเนี่ย ท่อส่งอยู่ใต้เนี่ย ผมจำได้ต้องมีท่อส่งอยู่ใต้นี้อันหนึ่ง โอ้ยไปฟาร์มเด็กอีก ต้องทำท่อส่งให้ได้สามเครื่องอะ ถึงมันจะสมบูรณ์แบบ จำได้ในเลวีผมไม่ได้ขุดอยู่ จุดหนึ่ง ใช่ปะ เหล็กผมก็เผาอยู่ใต้ดินด้วย
หนูก็เรียบร้อยเนาะ
ตรงเลย
ได้อะไร
กูก่อน เฮ้ย มีมอนบอกว่าเนี่ย
เนี่ยหนูงงหนูเหงามากเพราะพี่มาเดทกันสองคนอย่างเงี้ย หนูไม่มีใครมาเดทด้วยเลย
จุ๊บจุ๊บ แล้ว อ๋อจุดกดละ กดหรือดินวะเนี่ย อ๋อกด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 ไปก่อน อาจจะได้ใช้ได้ภายหลัง เฮ้ยผมพกไม้มาขุดขุดเอาทางก่อน ใช่ไหมนั่นไง ปักทอดก่อนแม่งโคตรมืดเลย มีเหล็กอยู่นั่นส่วนหนึ่งแต่ปักทอดฝั่งนี้ก่อน หนึ่ง อ้าวมีเหล็ก โอเค สี่ เราต้องใช้เหล็กสิบห้าก้อนเนาะ
อันนี้คือเมนูใครฮะ
ตอนนี้เรามีแล้วห้า เอ๊ะชึบ เอ๊ะชึบวับมานี่เลยวะ ขอสิบก้อน เหลืออีกสองก้อน เหลืออีกสองก้อน หาได้จากไหนล่ะ ปักทอสกับปักทอสอีกหนึ่ง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วปุ๊บ ไป
ใครพาผมเที่ยวผมเรียกพ่อ
จะเออเว้ย โอ้ยดีมีน้ำเว้ย ไต่น้ำเข้าไปแล้วก็ได้นะ ก็จะเออเอาแล้วมีเหล็กอยู่นี่ก้อนหนึ่ง สอง โอ้สามสี่ ห้าหก เจ็ดโอ้ดู ทำไมตับสีอย่างนี้ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ชอบลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคนนะต้องปิดไว้เพราะพื้นที่โทรศัพท์มันจะไม่เหลือแล้วเราต้องเก็บไว้ทำอีกคลิปหนึ่ง อืมแล้วก็จะ รีบขึ้นไปเผากันดีกว่า เออ ชักดาบไว้ก่อน สับตรงนี้ เออคือปิด เดี๋ยวเราจะกลับบ้านเองละ เอา เอาไปเผาไป สวัสดีก็ที่ชอบเลยกดแล้วก็แชร์ด้วยทุกคนนะ สวัสดีก็สวัสดีครับผมไปละ
หมาหมา
อืม ก็บ่มีอยู่นะวะ
เอามันนอนเนี่ย เลี้ยง พี่เลี้ยงสุนัขใช่ไหม เลี้ยงแมวสุนัข กี่ตัวพี่จ๋า
ต้องการหีบอีกอันหนึ่งอ่ะ
โอ้
โอ้ย
บอลเคยสงสัยไหมว่าเฮ้ยพี่โน่เนี่ยผู้ชายแท้ๆหรือเปล่า
หนึ่งสอง หนึ่ง
ผมว่าผมไม่สงสัยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า ความเป็นพ่อโน่คืออย่างนี้พ่อไม่เหมาะกับการมีภรรยา พ่อไม่เหมาะกับการมีคู่พ่อพ่อเพื่อนเยอะแล้วดักพ่อคือคบกับหม่อมนู่นคบกับคือเจ้าของนี่คือแล้วเป็นคนชอบ
เออครับก่อนสักอันแล้วทำให้ทุกคนดูว่ามันจะเจ๋งขนาด ไหน มันต้องเอากล่องมาวางก่อนอะ ไปแล้วทุกคน